สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มารีวิวต้นไม้และงานจัดสวนสวยๆ ที่ตลาดผึ้งรวงบายพาสสระบุรีค่ะ ด้านหน้าของเราจะเป็นงานจัดสวนสวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ต่อมาจะเป็นต้นดอกทองกวาวเหลืองต้นนี้หายากมากๆ ด้านหลังจะเป็นต้นจิกน้ำฟอร์มนี้สวยมากๆเลยค่ะ ด้านในจะเป็นบรรยากาศร้านต้นไม้ล้อมขนาดเล็กของเรานะคะ มีต้นไม้นานาพันธุ์ให้ลูกค้าได้มาตัดสินใจเลือกซื้อนะคะ ด้านหลังจะเป็นต้นล่ำซำไม้ยอดนิยมเลยค่ะสำหรับล่ำซำ ถัดมาจะเป็นต้นยี่หุบหรือมณฑานพรัตน์นะคะ เป็นไม้ดอยหายากชนิดหนึ่งค่ะ น้องจะออกดอกเก่งมากๆ อันนี้จะเป็นต้นเป็ดฝรั่งนะคะ ตามด้วยต้นชะแนบทอง ใบทองอร่ามสวยจริงๆค่ะ ถัดมาจะเป็นต้นแก้วมุกดา ไม้ดอกหอมใบสวยหนา และราชาสมุนไพรต้นพิลังกาสากำลังออกผลเต็มต้นเลยค่ะ ถัดมานะคะเป็นพี่บิ๊กเบิ้มของเราเลยค่ะ ต้นจิกน้ำฟอร์มยักษ์ ไม้ล้อมขนาดใหญ่ของตลาดเลยค่ะ อยากให้มาดูค่ะต้นนี้สวยจริงๆ ด้านหน้าตลาดมีไม้ประดับนานาพันธุ์นะคะ และต้นนี้ไม้มงคลฟอร์มสวยมากๆ ต้นน้ำเต้าจีนนะคะ สวยจริงๆค่ะ ด้านหน้าของตลาดเรามีไม้ตุ้มนะคะสำหรับประดับสวนประดับบ้านนานาพันธุ์หลายขนาดให้ลูกค้าได้เลือกชมค่ะ และนี่คือสวนน่ารักน่ารักด้านหน้าตลาดนะคะ เป็นสวนหินสำหรับเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าได้ชมและตัดสินใจนะคะ ร้านต้นไม้ตลาดผึ้งรวงบายพาสสระบุรีเรามีบริการหลายร้านนะคะ ท่านใดมีเวลาว่างลองมาเที่ยวชมดูได้ เราเปิดให้บริการทุกวันค่ะ หากท่านใดว่างลองมาเที่ยวชมเลือกซื้อจับจ่ายนะคะ รับประกันว่ามาที่นี่ที่เดียวจบครบแน่นอนค่ะ เรื่องงานจัดสวนตกแต่งบ้าน งานต้นไม้ ที่สำคัญนะคะ ทางตลาดเรามีบริการรับจัดสวนทุกรูปแบบ หากลูกค้าต้องการคำปรึกษาหรือต้องการคำแนะนำเรายินดีให้บริการนะคะ ทางร้านเรามีรับทำน้ำตกจำลองนะคะ หลายขนาดหลายราคา หากท่านใดมีความต้องการเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ อยากได้แบบไหนปรึกษาเราได้เลย จะให้เราไปทำนอกสถานที่เราก็ยินดีนะคะ อันนี้จะเป็นขวัญใจตลาดเลยค่ะ น้องมะลิคนสวย น้องจะออกมาขายกระถางทุกๆวันเลยค่ะ ใครอยากมาหาน้องแวะมาได้เลยค่ะ ที่ตลาดผึ้งรวง ท้ายคลิปแล้วเนาะเราก็อยากจะแนะนำนะคะ ให้ท่านใดที่ต้องการนะคะ จัดสวนจัดบ้านสำนักงานแวะมาที่นี่ที่เดียวจบครบเรื่องสวนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ